ตามมาเร็วแก วันนี้จะพาไปกินไข่เจียวราคา 1,200 เลยนะ ร้านนี้ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกค่ะ รัชดาห้วยขวางเหมือนเดิม เพราะว่าช่วงนี้ก็ไปแต่ย่านนี้แหละ แต่ว่าร้านนี้มาครั้งแรกแต่เป็นสาขาเดียวกับคราวที่แล้ว ถ้าอยากรู้ว่าร้านไหนเดี๋ยวตามแพทไปเลยค่ะ คลิปนี้สนับสนุนโดย พาเทีย Luxury Doll ดีไซน์และจัดจำหน่ายชุดตุ๊กตาบลายทุกชนิด ติดต่อและสอบถามได้ที่ Facebook PATTIE SEPTEMBER วันนี้แพทพาทุกคนมาที่ร้านกับข้าวกับปลาอีกแล้วนะคะ แต่ว่าคราวนี้มาที่ เอสพลานาด สาขารัชดาค่ะ จากคราวที่แล้วเราไปที่ Terminal 21 ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง สาขานี้ตกแต่งร้านแบบ luxury สุดๆ โอ้โห ตอนเข้ามาในร้านคือแอบตกใจเลยนะคะว่า เอ้ย ทำไมร้านดูดีขนาดนี้อ่ะ อาหารดี แถมร้านยังน่านั่งขนาดนี้เลยเหรอ จากที่ไปคราวที่แล้วที่ Terminal เปรียบเทียบกับที่นี่นะคะ จะเห็นได้ว่าต่างกันอย่างมาก ร้านนี้ดู luxu และโอโถงจริงๆค่ะ วันนี้ก็มากับน้องเบเบ้ฮาดิตอีกแล้วนะคะ และอาหารที่เราสั่งมาวันนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้แพทไม่พูดเยอะนะคะ เข้าโจทย์เลยว่าอาหารที่เราสั่งมาวันนี้มีอะไรบ้างแล้ว รสชาติเป็นยังไงค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องสั่งน้ำลำไยมาก่อนเลยค่ะ เพราะว่ามาถึงแล้วคอแห้งมาก น้ำลำไยที่นี่หวานกำลังดีนะคะ มาพร้อมกับเนื้อสดๆฉ่ำๆเลยค่ะ และแน่นอนค่ะ กาแฟคาปูชิโน่เย็นก็ต้องมาสิคะ แพทเป็นสาย Coffee Lover อยู่แล้ว ยังไงก็ต้องสั่งมาทุกครั้งที่ไปร้านอาหารค่ะ และถ้ากินอาหารเสร็จแล้วเนี่ย ต้องตัดด้วยกาแฟจะได้ไม่ต้องทานของหวานต่อไง และรสชาติที่ดีก็คือ ถูกใจมากค่ะ
มาค่ะ
จานแรกนั่นก็คือใบเหลียงผัดไข่ จานนี้ราคา 220 บาทค่ะ ผัดมาได้แห้งกำลังดีค่ะ ไม่แฉะ รสชาติกลางๆ เหมาะสำหรับกินกับน้ำพริกนะคะ จานนี้ และต่อด้วยผัดพริกขิงหมูกรอบไข่เค็ม จานนี้ 295 บาทค่ะ รสชาติเข้มข้น เพราะเผ็ดพริกแกงนิดหวานหน่อย ถั่วก็กรอบและหอมไข่เค็มมากๆเลยค่ะ ตามมาติดๆกับแกงเหลืองปลากระพงหน่อไม้ดองหม้อไฟ หม้อนี้ 360 บาทเท่านั้นค่ะ รสชาติคือที่สุดของปักใต้ เค็ม นัว สดครั้งแรกคือสะดุ้งเลยค่ะว่าโอ้โห ทำถึงมาก และที่สำคัญเนื้อปลานุ่มมากค่ะ ไม่คาวเลยสักนิด รับรู้ได้ถึงความสดและหน่อไม้เปรี้ยวถึงใจสุดๆไปเลยค่ะ และนางเอกของวันนี้นั่นก็คือไข่เจียวปูจานนี้ค่ะ ชื่อว่าไข่เจียวปูเป็นปูราคา 1,200 บาท อยากรู้ว่าทำไมถึงราคา 1,200 น่ะหรอ ก็ดูนี่สิคะ หั่นออกมาแล้ว เนื้อปูกี่กิโลพูดสิ นี่แค่หั่นเองนะคะ โอ้โห น้ำลายไหลแล้ว เพราะว่าอะไร กลิ่นปูไง มันเตะจมูกแบบโอ้โห น้ำลายไหลเลย เอาละค่ะ มาชิมกันเถอะ จานนี้ไข่เจียวปูเป็นปู มันจะรสชาติเป็นยังไง ขอชิมก่อนเลยนะ นี่ไงหั่นออกมาแล้วค่ะ ทุกคนดูสิคะ ว่าเนื้อปูแน่นแค่ไหน ไข่เจียวเนี่ยแน่นๆ เนื้อปูแน่นกว่า เดี๋ยวลองชิมดูค่ะ นี่ค่ะ เนื้อปู สดมากๆเลยนะคะ และนี่ค่ะ กินพร้อมไข่ ยังไม่ต้องใส่ซอสที่เขาให้มานะคะ นุ่ม หอมปูมากเลยค่ะ ขนาดไม่ได้ใส่ซอสนะคะเนี่ย และต่อไปค่ะ ใบเหลียงผัดไข่ ตัวใบเหลียงเนี่ย สด ดูสิคะ ไข่ก็แห้งกำลังดี รสชาติกลางๆค่ะ อ่อนๆ เหมาะสำหรับทานกับน้ำพริก หรือว่าแกงเผ็ดๆ อย่างแกงส้ม หรือว่าจะเอามาทานกับผัดพริกขิงที่เพิ่งสั่งมา และนี่ค่ะ ผัดพริกขิง หมูกรอบ หูย น่าทานมาก หมูกรอบชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมาก หอมพริกแกง เคี้ยวไปรู้สึกเลยค่ะว่าถั่วสดเพราะว่ามันกรอบมาก เดี๋ยวเหลืออีกอย่างหนึ่งค่ะ อร่อยอร่อยถูกใจถูกใจ รสชาติเข้มข้นต้องทานข้าวตามนิดนึงค่ะ มาค่ะ นี่ แกงเหลืองปลากระพงหน่อไม้ดอง โอ้โห หอมมาก รสชาติจะเป็นปักใต้ขนาดไหน นี่เลย เทสกับปลากระพงก่อนเลยนะคะ เนื้อปลานุ่มมาก รสชาติก็อร่อยมากด้วยค่ะ สะดุ้งเลย และนี่ค่ะ ทั้งหมดของอาหารในวันนี้ รสชาติดีทุกอย่างแพทให้ 5 ดาวไปเลยค่ะ และใครนะคะที่ชอบบรรยากาศดีๆ ราคาอาหารจับต้องได้ และอยากได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆ อย่างเช่น ไข่เจียวปูราคา 1,200 ก็ลองมาที่ร้านกับข้าวกับปลาได้ทุกสาขาเลยนะคะ แพทเขาบอกเลยว่าบริการดี ความสะอาดดี บรรยากาศดีทำให้อาหารอร่อยขึ้นมากเลยค่ะและถ้าใครนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าจะไปไหน ฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย